ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกสิพาพี่ๆน้องๆนะครับมาชมนะครับ รถหยอดเขานะครับหรือว่าวิธีหยอดเขาของทางอิสราเอลเพิ่นนะครับครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับเพิ่นก็ได้หยอด เข้ามาแล้วนะครับใกล้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับผม ครับก็คือว่าเพิ่นบ่จอดนะครับเพิ่นฮอดเพิ่นก็จะไปเลยนะครับ เร็วนะครับเพิ่นหยอดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็สิพาพี่ๆน้องๆคือว่ารอเพิ่นก่อนนะครับตอนที่เพิ่นกลับมานะครับ คือว่าเพิ่นไปเร็วนะครับผมก็ย่างบ่ทันเพิ่นนะครับ ครับก็รอชมกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีที่ว่าเพิ่นหยอดนะครับเพิ่นก็สิหยอดประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับที่เพิ่นหยอดแล้วก็สิเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็คือว่าเพิ่นก็จะหยอดเป็นแถวตรงเลยนะครับนี่ ครับ นี่ครับเพิ่นก็จะหยอดบ้านนี้เพิ่นก็จะหยอดปุ๋ยไปพร้อมนะครับนี่ คือว่าหยอดปุ๋ยไปพร้อมนะครับหยอดปุ๋ยไปพร้อมหยอด เข้าไปพร้อมนะครับใส่ทั้งปุ๋ยทั้งข้าวเลยนะครับรองพื้นไปนำกันเลยนะครับ นี่ครับเม็ดข้าวเพิ่นก็สิประมาณนี้นะครับเม็ดบ่ใหญ่ครับเป็นข้าวบาเล่นะครับนี่ ครับ คือว่าเพิ่นเฮ็ดเหี่ยไว้นะครับนี่ ครับเป็นเม็ดข้าวบาเล่นะครับ เม็ดบ่ใหญ่ครับ เม็ดประมาณนี้นะครับจะบ่มีเปียกคือข้าวบ้านเฮานะครับคือตอนเพิ่นสีไปก็คือว่าเปียกออกเลยนะครับก็จะเป็นเม็ด ก็คือว่าเม็ดข้าวเลยนะครับก็สีแข็งๆนะครับ แข็งๆคล้ายๆบักเดือยนะครับคล้ายๆบักเดือยบ้านเฮานะครับข้าวบาเล่นะครับ เพิ่นก็จะเอาไปเฮ็ดแป้งเฮ็ดขนมปังประมาณนี้นะครับ นี่ครับปุ๋ยก็เป็นคล้ายๆปุ๋ยคล้ายๆปุ๋ยยูเรียบ้านเฮานะครับเม็ดขาวๆ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเหี่ยไว้นะครับ ตอนที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นเครื่องใหม่นะครับเพิ่นเฮ็ดเหี่ยไว้ก็มีหลายนะครับนี่ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับเม็ดข้าวเพิ่นนะครับนี่ ครับ ก็คือว่านี่ก็เป็นปุ๋ยนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นปุ๋ยหยังนะครับปุ๋ยเม็ด อาจจะเป็นปุ๋ยยูเรียแหละครับก็บ่ฮู้จักสูตรนำเพิ่นนะครับเพิ่นบ่บอกนะครับ ก็ได้แค่ถามเพิ่นก็บอกว่าเป็นปุ๋ยซื่อๆนะครับเพิ่นบ่ได้บอกว่าสูตรใดนะครับคือว่า เฮาก็เจาะลึกเพิ่นบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็คือว่าเป็นสูตรของเพิ่นนะครับนี่ครับ เพิ่นก็สิหยอดปุ๋ยรองพื้นไปพร้อมนะครับลงไปนำกันทั้งปุ๋ยทั้งข้าวเลยครับ นี่ครับที่เพิ่นเฮ็ดเหี่ยไว้นะครับนี่เม็ดข้าวนะครับเป็นข้าวบาเล่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวก็รอชมนะครับตอนที่เพิ่นกลับมานะครับรอชมเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งแบบใกล้ๆเลยนะครับ วิธีการหยอดหรือว่าเบิ่งเครื่องหยอดเพิ่นนะครับ นี่ครับเพิ่นก็อยู่ฝั่งพุ่นนะครับกำลังจะกลับมานะครับ ครับก็รอชมกันเลยนะครับครับก็สิประมาณนี้แล้วครับที่เพิ่นหยอดแล้วนะครับก็จะตรงนะครับเพราะว่าเพิ่นจะเปิด GPS นะครับบ้านนี้ครับ พวงมาลัยบ่จับก็ได้นะครับคือว่าเพิ่นเปิด GPS แล้วนะครับมันก็จะตรงนะครับ นี่ครับที่เพิ่นหยอดแล้วก็ที่เป็นร่องที่นะครับร่องที่หยอดนะครับนี่ครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นได้หยอดนะครับนี่ครับเพิ่นก็สิหยอดกลับมานี่นะครับ เดี๋ยวก็รอชมกันเลยนะครับนี่มาฮอดใกล้แล้วครับ นี่ครับ รถก็รถไถใหญ่นะครับรถไถใหญ่เครื่องก็ใหญ่นะครับ เครื่องนี่ก็หลายล้านนะครับเครื่อง ก็บ่แม่นถูกๆนะครับก็สิเฮ็ดได้ลงทุนหลายครับบ้านนี้ครับ ลมวละใบจะลมครับเครื่องเพิ่นนะตัวนี้เพิ่นก็จะใส่เข้ากับปุ๋ยไว้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเครื่องก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะสั่นจักหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่นไปเร็วนะผมนำบ่ทันนะครับนี่ครับ หลายหัวครับนี่ ครับ อาจจะสั่นจักหน่อยครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ เร็วครับเร็ว นี่ครับเพิ่นจอดนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นอาจจะจอดนะครับจอดให้เบิ่งก็บ่ฮู้นะครับ นี่ครับ พอดีเพิ่นจอดให้นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับแต่มาเบิ่งเครื่องเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะใส่ลมนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะครับนี่ นะครับ คือว่าท่อนี่ก็จะมาตามนี้นะครับปุ๋ยกับเม็ดข้าวนะครับมานำกันนะครับ นี่ครับมาลงนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะแทกร่องไปก่อนนะครับนี่ ครับเพิ่นก็เฮ็ดเป็นใบมีดนะครับแทกร่องก่อน นะครับเป็นใบมีดแทกร่องนะครับ คือว่าปุ๋ย นะครับปุ๋ยกับเม็ดข้าวก็จะลงตามสายนี่เลยนะครับนี่ ความห่างนี่ก็น่าจะประมาณ20 เซนนะครับเพิ่นเฮ็ดแต่ละร่องนะครับ จะสลับกันนะครับหลายหัวครับ เม็ดข้าวกับปุ๋ยก็สิลงนำกันนะครับมาตามสายเลยนะครับมันก็จะใส่ลมนะครับเป็นลมเป่ามานะครับ นี่ครับ เครื่องเพิ่นก็สิประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ คือว่าหยอดแล้วล้อเป็นล้อน้อยๆนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวล้อตัวนี้นะครับเพิ่นก็สิเป็นตัวถมนะครับนี่ครับ ล้อตัวนี้ก็คือถมนะครับนี่ครับล้อน้อยๆนะครับ ตัวนี้ก็แทกไปล้อตัวนี้ก็ถมไปเลยนะครับ นี่ครับมันจะมีเหล็กถมพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีหน้าที่คือว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กสปริงนะครับเหล็กแข็งนะครับนี่ครับ มีหน้าที่ก็คือว่าเคลียร์ดินอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับ มันก็สิแล่นอยู่ข้างๆนี้นะครับนี่ครับ แล่นอยู่ข้างๆนะครับมันก็สิเคลียร์ดินเข้ามาถมอีกเทื่อนึงนะครับจะถมมาแบบนี้เลยนะครับเหล็กตัวนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองไปถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เครื่องใหญ่ครับใหญ่ ก็หยอดได้หนากว้างประมาณเกือบ4 เมตรนะครับ4 เมตรถึง5 เมตรนะครับเพิ่นหยอดแต่ละเทื่อนะครับกว้างๆนะครับ แล้วก็เร็วพร้อมนะครับมือนึงก็ได้บ่แม่นน้อยๆนะครับ นี่ครับเป็นท่อส่งมาเดี๋ยวผมพาเบิ่งทางนี้ครับจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับทาง นี่ครับ ก็คือว่าเป็นสายยางนะครับเป็นท่อยางนะครับใส่ลมนะครับตัวนี้ครับ ทางเทิงนะครับมันก็จะเป่าลงมาแยกลงมาหัวนะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณเกือบ20กว่าล่องนะครับนี่ เกือบ20-30ล่องนะครับก็ประมาณ5 เมตรได้นะครับนี่ ความกว้างของหน้าเพิ่นนะครับได้ประมาณ5 เมตรได้นะครับ นี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่เครื่องใหญ่นะครับ ใส่ลมเป่ามานะครับครับกว้าง ตัวนี้ก็จะใส่เขาได้ประมาณสอบ คือว่าใส่เขากับปุ๋ยนะครับสองอย่างนะครับผสมกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสหรือว่าตอนนี้เพิ่นเบิดพอดีเพิ่นเติมผมก็สิถ่ายเบิ่งเทื่อนึงนะครับ นี่ครับก็เป็นลมเป่าประมาณนี้เลยครับ ก็พ่วงจากรถไถเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเพิ่นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นสอบที่หยังนะครับ ว่าเพิ่นจะให้ถ่ายบ่นะครับครับก็จะเสียงดังจักหน่อยนะครับวันนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึง ถังที่เพิ่นใส่ข้าวมานะครับเม็ดข้าวนะครับถังที่เพิ่นใส่เม็ดข้าวมานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นถังประมาณนี้นะครับเพิ่นจะแบ่งเครื่องกันนะครับ เม็ดข้าวก็จะใส่ถังนี้นะครับ ก็ใส่ได้หลายร้อยหลายร้อยโลนะครับหรือว่าประมาณ500โลพุ่นนะครับหรือว่าเป็นตันผมก็บ่นี่นะครับ แต่ลงต่ำก็จะย้อนแสงจักหน่อยนะครับก็บ่เห็นเดี๋ยวผมเอาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเม็ดข้าวครับ นี่ครับ ก็เป็นข้าวบาเล่นะครับ ข้าวบาเล่เพิ่นก็จะบ่มีเปลือกนะครับก็จะเป็นเม็ดเลยนะครับแข็งๆคล้ายๆบักเดือยบ้านเฮานะครับนี่ นะครับข้าวบาเล่ครับผม ก็ผมได้ถามเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าทายได้บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็สิประมาณนี้นะครับทางนั้นก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ เพิ่นว่าปุ๋ยเบิดเพิ่นครับเดี๋ยวจะเติมปุ๋ยก่อนว่าซั่นครับหรือว่าจังใดล่ะผมก็ อาจจะคุยกับเพิ่นบ่เข้าใจปานใดนะครับกับภาษาบ้านเพิ่นนะครับก็พอฮู้เรื่องแหน่จักหน่อยนะครับ เพิ่นปุ๋ยเพิ่นก็เอิ้นว่าอูเลียอูเลียท่านผมถามเพิ่นนะครับนี่ครับปุ๋ยนะครับ สำหรับปุ๋ยเพิ่นก็จะเทลงร่องนั่นนะครับฝั่งนั้นคุณนะครับก็คือว่ากั้นกันไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย ปุ๋ยก็จะลงหันนะครับปุ๋ย นี่ครับ ก็คือว่าที่จับกันเป็นก้อนมันก็บ่ลงนะครับเป็นตะแกรง กั้นไว้อีกเทื่อนึงนะครับจะลงแต่เม็ดน้อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ข้าวนะครับก็น่าจะใส่ได้หลายร้อยโลนะครับถังใหญ่ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างนะครับก็ขออนุญาตเพิ่นว่าบ่เป็นหยังนะครับ ก็อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะครับเครื่องเพิ่นติดไว้นะครับ ครับเพิ่นก็จะมีทางขึ้นให้นะครับนี่ ก็คือว่าขึ้นไปเบิ่งนะครับ ก็ถังบักใหญ่เลยนะครับนี่ ถังที่เพิ่นใส่นะครับน่าจะใส่เขาได้ประมาณ500โลได้อยู่แล้วครับเขานะครับ นี่นะครับร่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ว่ามอเตอร์ อาจจะเสียงดังจังหน่อยครับผม ครับ ที่ว่าเพิ่นจะปล่อยเขาลงทางนี้นะครับนะครับ เขาก็จะลงนี่นะครับเขา ทางนี้ก็จะเป็นปุ๋ยครับนี่ทางนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ครับ คือว่าเป็นปุ๋ยกับลงมาผสมกันเลยนะครับผสมกันแล้วก็จะใช้ล้มนะครับ ครับคือตอนนี้เพิ่นเปิดหยอดนะครับ เราจะเอาลงมาผสมกันสองทางนะครับ สำหรับปุ๋ยกับลมนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นเขาล้มนะครับเขานะครับ เราจะเปิดนะครับ นี่ครับกับพาพี่ๆน้องๆชมไปเครื่องเพิ่นไปก่อนนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเครื่องเพิ่นใหญ่ครับใหญ่ หลายล้านนะครับผมก็ บ่ได้ถามเพิ่นนะครับว่าจักบาทนะครับน่าจะหลายล้านบาทเลยนะครับแต่เป็นเงินไทยนะครับ นี่ครับเครื่องหยอดนะครับ นี่ครับมันก็จะยกขึ้นนะครับ ครับก็พอได้เบิดนะครับคือว่าเพิ่นว่ามันมีปัญหาเพิ่นก็เลยโทรเอิ้น อีกคนหนึ่งนะครับหัวหน้าคำซี่นะครับมาเบิ่งให้ผมพาพี่พาน้องเบิ่งแบบเร็วๆเลยนะครับ ไปเรียนมันนะครับ ครับ เอาใจนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ครับ สำหรับที่ว่าหัวร่องมันก็จะยกขึ้นก่อนนะครับ อาจจะมืดแน่จักหน่อยนะครับมือนี่ นี่ครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาล่องทางนี้นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับที่เพิ่นหยอดไปนะครับผมก็ได้ลองก้าววัดเบิ่งแล้วนะครับตัวนี้ ก็คือว่าเพิ่นหยอดไปเที่ยนึงเพิ่นก็สิได้หน้ากว้างอยู่6 เมตรนะครับ ความกว้างของเพิ่นนะครับ แล่นไปแต่ละเที่ยนะครับก็ได้6 เมตรนะครับ นี่ครับ6 เมตรนี่เพิ่นก็สิได้อยู่36ร่องนะครับ36คลองนะครับ นี่ครับ คือว่าเพิ่นจะหยอดไป36คลองนะครับ ก็ร่องหนึ่งก็ห่างกันอยู่ประมาณ20เซนนะครับนี่ครับ คือว่าร่องเขาเพิ่นนะครับก็คือว่าความห่างนะครับ20เซนนะครับ เพิ่นก็ห่างอยู่20เซนนะครับความห่างนะครับก็สิหยอดเป็นลายตรงเลยนะครับคือว่าเปิด GPS นะครับก็ตรงเลยนะครับ ก็ได้อยู่6เมตรนะครับ6เมตรก็36ร่องนะครับหยอดแต่ละเทียนะครับ ได้36ร่องนะครับแล้วเพิ่นก็จะกลับมาเอาตัวนี้นะครับเมื่อกี้เพิ่นหยอดฟังกันไปแล้วนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะอาจจะกลับมาตรงนี้หรือว่าเพิ่นจะไปทางอื่นผมก็บ่ฮู้นะครับเพราะว่าเพิ่นเปิด GPS อยู่แล้วนะครับตัวใดแล้วบ่แล้วเพิ่นก็จะฮู้เบิดนะครับ ตัวใดหยอดบ่หยอดมันก็จะฮู้นะครับ นี่ครับน่าจะกลับมาตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ6เมตรคือกันนะครับ6เมตร7เมตรเพิ่นก็สิแล่นคือว่าเที่ยเดียวแล้วเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวก็รอชมตอนเพิ่นกลับมาเลย นี่ครับ โอ้เพิ่นหยุดพอดีนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าบาลาใบนะครับบาลาใบคำซีนะครับเพิ่นเป็นผู้เช็คให้นะครับ ว่ามันมีปัญหาเพิ่นก็บ่นี่นะครับนี่ครับ ก็คือว่ามีปัญหาเพิ่นก็บ่ให้หยอดนะครับคือว่ามันบ่เลยลงปกตินะครับ นี่ครับ เพิ่นสั่งจอดก่อนนะครับ สโลมบาลาใบ
אהלן,
ครับอันนี้ก็คือว่าเพิ่น
יש בעיה.
บายานะครับมีปัญหานะครับประมาณนี้นะครับมาบายา
בעיה, מנוע,
มานัวบายา
מוריד שיטה,
อาราเบะ
כן, הוא כל הזמן חם, מת, לא יכול.
อ๋อออดแมดเม็ดครับเพิ่นว่า คือว่าเพิ่นมาตรวจให้มาเช็คให้
לא אין לך.
ก็คือว่าเขาลงนะครับมัน ลงไปแน่เดี๋ยวมันก็หยุดประมาณนี้นะครับเพิ่นว่า ครับ เครื่องห้างนะครับมอเตอร์มันห้างนะครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวหยุดนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบาลาใบคำซี่นะครับคนที่เพิ่นไอ้ หยอดบรอกโคลีนะครับหยอดบรอกโคลีที่ว่าหยอดข้าวโพดนะครับแต่ว่า รถคันนี้ก็จะเป็นของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ คือว่าจ้างให้เพิ่นมาหยอดให้นะครับ เป็นของโรงงานที่ว่ารับซื้อข้าวประมาณนี้นะครับแต่ว่าบาลาใบคำซี่เพิ่นก็คือว่าต้องมาดูแลมาคุมเบิ่งนะครับ ถ้าคือว่าบ่ดีเพิ่นก็บ่ให้หยอดนะครับก็คือให้หยุดก่อนนะครับเพิ่นว่าข้าวคือว่า มันบ่ลงสม่ำเสมอประมาณนี้นะครับเพิ่นว่าบายาเพิ่นครับ ที่แรกผมเข้าใจว่าปุ๋ยเบิดนะครับบ่แม่นครับไปคุยกับคนขับรถเพิ่นก็คุยกันบ่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดงานนำกันนะครับ คนนี้ก็คือว่าเฮ็ดงานนำกันนะครับนี่ครับ ก็สิประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเครื่องหยอดเพิ่นนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวแทกนะครับนี่สำหรับที่ว่าลม นี่ครับสายลมนะครับที่เพิ่นปล่อยเม็ดข้าวกับปุ๋ยมานำกันนะครับนี่ว่าลงนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแทกนะครับข้างล่างนี่ครับ ก็จะเป็นแขวนะครับ นี่ครับจะมีแขวอยู่ข้างล่างนะครับก็จะเป็นหูคือว่าปล่อยลงข้างล่างเลยนะครับ ปล่อยลงในดินเลย ตัวนี้ก็คือว่าเป็นตกกันไว้นะครับนี่ กันนี้ไว้บ่ให้เขาฟงออกนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องเบิ่งอาจจะบ่เห็นนะครับบ่เห็นครับนี่ครับ มันมืดนะครับ ก็สิประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือว่า ตัวนี้ครับเป็นใบมีดนะครับแทกร่องไปก่อนนะครับนี่ครับ ก็คือว่าแทกให้มันลงดินไปซะก่อนนะครับใบมีดตัวหนานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยเขาลงอีกเทื่อนึงนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ ปล่อยเขาลงแล้วล้อตัวนี้ก็สิมีหน้าที่คือว่าถมดินนะครับนี่ครับ ล้อตัวนี้ก็จะกดให้มันแน่นนะครับ นี่ครับ พอมาทางหลังอีกเพิ่นก็จะค่อยสีนี้นะครับนี่ครับ ก็เป็นสปริงนะครับข้างหลังนี่ก็เป็นสปริงคือว่าเคลียร์ดินนะครับเคลียร์ดินเข้าไปถมอีกเทื่อนึงนะครับนี่ครับ ก็36ตัวนะครับสปริงเนี่ยครับผมได้นับเบิ่งแล้วนะครับนี่ ครับ36ตัวครับสปริงนะครับ ก็คือว่าเพิ่นหยอดได้36ร่องนะครับ36ฟองนะครับ นี่ครับเครื่องใหญ่ครับเครื่องใหญ่ หลายล้านบาทนะครับเพิ่นกำลังโทรปรึกษากันอยู่นะครับตอนนี้ ก็คือว่า มีปัญหาเพิ่นก็บ่ให้หยอดนะครับเพราะว่าหยอดไปเขามันก็สิเกิดบ่สม่ำเสมอนะครับนี่ครับ ก็กำลังโทรหาสร้างหาหยังอยู่นะครับ นี่ครับ ก็เริ่มจะมืดแล้วครับนี่ก็ได้ นะครับก็พาพี่ๆน้องๆนะครับมารับชม รถหยอดเขานะครับ หยอดเขาอิสราเอลนะครับเขาบาเล่นะครับ เพิ่นก็จะได้ซ่อมเครื่องนะครับผมก็จะได้กลับแล้วนะครับจะขอโตนะครับขอโต ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผมจะได้ขอกลับแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ขอจบบรรยากาศภาพตรงนี้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็สิ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอลาพี่ลาน้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็ คือว่าเครื่องเพิ่นก็มีปัญหานะครับเพิ่นว่าก็สิได้ซ่อมนะซ่อมซะก่อนนะครับค่อยสิได้หยอดนะครับค่อยสิได้หยอดต่อก็คือว่ามืดแล้วนะครับ แต่เพิ่นก็เฮ็ดยามคืนพร้อมนะครับซ่อมแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดนะครับ คือว่าก็จะมีอีกคนขับมาเปลี่ยนกะกลางคืนนะครับผมได้ถามเพิ่นเบิ่งแล้วนะครับเฮ็ดทั้งยามคืนยามเว็นเลยนะครับมื้อนึงก็ คือว่าหยอดหลายร้อยไร่นะครับมื้อนึง ครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ของท่านผู้ชมหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผมคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม